โอเคนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องนะครับเมืองไทยนะครับ พอดีวันนี้ผมก็เสร็จจากเลิกงานก็มา ถ่ายวิดีโอให้พี่น้องดูนะครับ ชาวนาญี่ปุ่นนะครับเขาทำ นาแบบไหนนะครับ เขาได้ผลิต เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมผมก็จะถ่ายให้พี่น้องดูนะครับเห็นไหมนะครับ พี่น้องเห็นไหมครับสวยงามครับไม่เกินอาทิตย์หน้านะครับ อาทิตย์หน้าเขาก็จะเกี่ยวกันแล้วนะครับช่วงนี้มันฝนมันตกนะครับช่วงนี้ฝนมันตก ได้สองอาทิตย์แล้วนะครับเพราะว่าญี่ปุ่นเขายังไม่ได้เกี่ยวนะครับ เขต อุซุโนมิยะนะครับก็เกี่ยวแล้วนะครับอุซุโนมิยะนะครับ มันอีกที่หนึ่งนะครับเกี่ยวแล้วอันนี้ก็ประมาณอาทิตย์หน้าเขาก็จะเกี่ยวนะครับอาทิตย์หน้านะครับ เห็นไหมพี่น้อง ข้าวเขามันได้ผลดีจริงๆนะครับ ได้สวยงามมาก นะครับก็ช่วงนี้ก็ญี่ปุ่นก็ห้าโมงกว่าๆนะครับ ห้าโมงกว่าบ้านเราก็ประมาณ อ่าสามโมง กว่าๆนะครับ ญี่ปุ่นจะเร็วกว่าเมืองไทยนะครับสองชั่วโมงนะครับญี่ปุ่นมันจะเร็วกว่าสองชั่วโมง นะครับวันนี้ก็จะถ่ายทำข้าวญี่ปุ่นให้ดูนะครับ ก็พอดีนะครับเมื่อวานนะครับเมืองไทยเขาบอกว่าน้ำมัน น้ำเขาเรียกน้ำมากเนาะอยู่บ้านเรานะครับน้ำนองนะบ้านเราก็เขาก็ดักปงดักปลา ได้เยอะนะครับเพราะพอดีผมก็ได้ดูเฟซเพื่อนๆอยู่เมืองไทยเขาก็ลงเฟซให้ดูนะครับลงให้ดู นะครับปักพวกได้ปลาก็เยอะเหมือนกันนะครับได้ปลาเยอะเหมือนกัน อพอดีนะครับ พอดีผมก็เลยเลิกงานพอดีก็เลยมาถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆดูนะครับเห็นไหมครับ สวยงามนะครับ ญี่ปุ่นนะครับเขาดำนาเขาไม่มีหญ้าสักเส้นนะครับมีแต่ข้าวนะครับ มีแต่ข้าวนะครับสวยงามมากนะครับข้าวเห็นไหมนะครับ เพราะว่ามันไม่ มันเสมอกันนะครับข้าวญี่ปุ่นนะครับเสมอกันนะครับมันไม่สูงนะครับแต่มันเตี้ยมันไม่สูงนะครับมันข้าวนาปังบ้านเรานะครับ เห็นไหม นะครับเห็นไหม ที่ตรงนี้ก็ อ่า อ่าที่เขาปล่อยน้ำนะครับที่ปล่อยน้ำออกมาจากใส่ ใส่ข้าวเขานะครับตรงนี้นะครับเห็นไหม พี่น้องเห็นไหมดู ตรงนี้ข้าวเยอะครับเยอะ เยอะจริงๆนะครับ เยอะจริงๆเยอะมากนะครับสวยงามมากจริงนะครับ อ่านะครับ โอเค อ่าคนที่ชื่อว่า พอดีนะครับคนญี่ปุ่นเขาก็ อ่ามาซัมโปะเขาออกกำลังกายนะครับออกกำลังกาย นะครับออกมาออกกำลังกายเขาก็ อากาศดีนะครับช่วงนี้อากาศดีอากาศดีมากเลยนะครับ อากาศบรรยากาศสุดยอดนะครับ แต่ช่วงนี้ก็ ก็ระมัดระวังนะครับ โคโรนาอยู่นะครับเพราะว่าญี่ปุ่นเขาฉีดกัน ได้เยอะแล้วนะครับ แต่เขาเขาก็มีใบมานะครับถ้าคนไหนจะฉีดนะครับมีใบมาเขาจะ เขาก็จะมาบอกนะครับ เขาจะบอก เรื่องติดมันติดบางคนเขาติดก็มันก็หายนะครับอย่างเถ้าแก่ผมก็ติดเหมือนกันเขาก็รักษาหายหมดแล้วนะครับ เขาก็รักษาหายเหมือนกันนะครับ เห็นไหมพี่น้อง ออยโกะเขา อ่านั่นข้าวญี่ปุ่นนะครับข้าวญี่ปุ่นอร่อยมากข้าวญี่ปุ่นนะครับ อร่อยอยากให้พี่น้องกินโอเคนะครับคลิปนี้ก็ให้เพื่อนๆดูนะครับฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ
อืม